ทีนี้ข้อที่ห้า ปัญหา เรื่องเพศ หรือเหนือเพศหรือ การสมรส ปัญหาเกี่ยวกับเพศมีมากคือเพศหญิงเพศชาย เราไปยึดมั่นถือมั่นเพศหญิงเพศชายมีปัญหามากยุ่งยาก กันตลอดชีวิตเหมือนกัน ทำธรรมะแท้ๆนะ ซึ่งอาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังก็ได้ว่า จิตใจแท้ๆจิตแท้ๆจิตบริสุทธิ์แท้ๆไม่เป็นเพศหญิงหรือไม่เป็นเพศชาย ว่าง แต่ว่ามันมีเจตสิกธรรมพวกหนึ่งเรียกว่าอินทรีย์เนี่ย ที่เป็นหญิงเรียกว่าอิทธินทรีย์ที่เป็นชายเรียกว่าปุริสินทรีย์ อินทรีย์ที่เป็นเจตสิกนี่มันจับเข้าที่จิตใจและจิตใจจะรู้สึกว่าเป็นหญิงหรือเป็นชาย คุณลองคิดดูธรรมดานี่ไม่รู้สึกว่าเราเป็นหญิงหรือเป็นชายฮะ แต่ถ้ามีอินทรีย์นี่เกิดขึ้นในจิตใจเมื่อไรมันก็มีรู้สึกเป็นหญิงหรือเป็นชาย อวัยวะเพศธรรมชาติให้มาเพื่อสืบพันธุ์เพื่อการสืบพันธุ์ ธรรมชาติมีอำนาจเหนือเมฆให้อวัยวะสืบพันธุ์มา แล้วก็จิตใจนั่นก็ให้เจตสิกที่จะรู้สึกว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายมา พออายุ <coughs> สมควร อวัยวะเพศก็ทำหน้าที่ความรู้สึกว่าเป็นหญิงหรือเป็นชายก็ทำหน้าที่ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับเพศ ถ้าเป็นเรื่องเพียงสืบพันธุ์ให้มนุษย์ไม่สูญพันธุ์เท่านั้นมันก็พอดีก็ไม่มีปัญหาอะไรนัก แต่ถ้ามันกลายเป็นเรื่องกามารมณ์ กามคุณ อันนี้เรื่องมากมาย <laughs> ยิ่งกว่าฆ่ากันตาย กามารมณ์เป็นปัญหายังไงก็รู้กันเองมองเห็นกันอยู่แล้ว <coughs> มันต้อง ควบคุมความรู้สึกทางเพศนี่เสียให้ได้ อย่าให้มันรู้สึกเป็นหญิงเป็นชายอย่างโง่เขลาอย่างบ้าหลัง ให้รู้ตามความจริงว่าตามธรรมชาติไม่เป็นหญิงไม่เป็นชาย แต่เมื่อเจตสิกธรรมอิตถินทรีย์ครอบงำก็รู้สึกว่ากูเป็นหญิง ปุริสินทรีย์ครอบงำก็รู้สึกว่ากูเป็นชาย ทำกิจกรรมระหว่างเพศได้ก็ต้องมีความรู้สึกอันนี้ ถ้าความรู้สึกอันนี้ไม่เกิดมันก็ทำกิจกรรมทางเพศไม่ได้หรอก ก็เลือกเอาเองว่า ยุ่งเท่าไรไม่ยุ่งเท่าไร อย่าให้ความรู้สึกทางเพศมันครอบงำไปเสียตลอดเวลา แม้ว่าร่างกายจะมีนิมิตเป็นเพศหญิงเพศชายอยู่ตลอดเวลาก็นั่นเป็นเรื่องของธรรมชาติ เพื่อการสืบพันธุ์ ถ้าเพื่อความสงบสุขเพื่อสันติภาพความเยือกเย็นแห่งจิตใจแล้ว อยู่เหนือเพศจงอยู่เหนือเพศจงรู้สึก ว่าอยู่เหนือเพศไม่มีความรู้สึกเป็นหญิงเป็นชาย ไปคิดดูถ้าเมื่อใดไม่มีความรู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายเมื่อนั้นสบายกี่มากน้อย พอรู้สึกเป็นหญิงหรือเป็นชายขึ้นมาก็ตามเมื่อนั้นมันยุ่งยากกี่มากน้อย นี่ก็เป็น ธรรมชาติหรือความลับของธรรมชาติ พระอรหันต์หมดความรู้สึกทางเพศว่าเป็นเพศหญิงหรือเป็นเพศชายก็สบายไปเลย แต่พวกปุถุชนโง่เขลานี่มันยิ่งเป็นหญิงเป็นชายมากก็ไปอีกนะ มันไปส่งเสริมไปหลอกลวงกันให้มากขึ้นไปอีกให้มันบ้าจนนั้นก็เป็นบ้าไปเลย ก็ควรจะรู้ไว้ว่าไอ้ความรู้สึกทางเพศเนี่ยมันเป็น เรื่องชั่วคราวเป็นเรื่อง ความโง่ก็ได้ หลงไปในอิตถินทรีย์ก็เป็นหญิงหลงไปในปุริสินทรีย์ก็เป็นชาย ก็ยุ่งยากลำบากด้วยเรื่องทางเพศ ถ้าจิตบริสุทธิ์จิตสะอาดจิตเกลี้ยงเกลาไอ้ความรู้สึกอินทรีย์เหล่านี้ครอบงำไม่ได้นั่นก็อยู่เหนือเพศ แต่ไม่ใช่กระเทย กระเทยมันอยู่ตรงกลางระหว่างหญิงระหว่างชาย นี่มันอยู่เหนือไปซะอีกเหนือหญิงเหนือชายไปซะอีกไม่ใช่กระเทยแล้ว จิตที่ว่างที่สบายที่สงบสุขเยือกเย็นไม่มีปัญหาทางเพศรบกวนนั่นนะ เหนือความเป็นหญิงเหนือความเป็นชาย นี่ถ้าใครทำได้ก็มีเวลาที่มีความสุขสงบมาก ใครทำไม่ได้หรือถึงกับเป็นบ่าวเป็นทาสของความรู้สึกทางเพศคนนั้นก็ลำบากจนตาย ต้องฆ่ากันตาย ฆ่าพ่อฆ่าแม่ของตัวเองก็ได้เพราะความรู้สึก ทางเพศมันบ้ามันคลั่งขึ้นมา ที่พูดนี่ก็หมายความว่าอย่าให้ความรู้สึกทางเพศนั่นนะมัน ทำอันตรายมากนักครอบงำย่ำยีมากนัก รู้จักสลัดปัดเป่า รู้จักจัดเวลาให้ไม่เป็นหญิงไม่เป็นชายนะ ให้มากเข้าไว้เราก็สบายดี นี่ความรู้สึกทางเพศ จงพยายามรู้สึกเหนือเพศเหนือบวกเหนือลบ ถ้าจะมีการสมรสก็เพียงว่าสืบพันธุ์ ให้มีไม่สูญพันธุ์ ทางร่างกายมีการสมรสก็มีลูกมีหลานออกมา สมรสทางจิตใจมีจิตใจ เสมอกันทางกายไม่ต้องถูกต้องกันเรียกว่า สมรสทางจิตใจนี่ก็ยังมี ก็มีการสมรสที่เป็นสุขสงบได้ด้วยอีกทางหนึ่ง สมรสทางจิตใจทางจิตทางวิญญาณ เมื่อมีความรู้ตรงกันมีความ ปฏิบัติธรรมเหมือนกันตรงกัน ก็เหมือนกับการสมรสทางวิญญาณอันนี้ไม่ยุ่งยาก เรียกว่าสมรสทางจิตหรือทางวิญญาณ แต่ถ้าสมรสทางกายทางนี่แหละก็ยุ่งเป็นธรรมดา เรารู้เรื่องเพศ กันว่าอย่างนี้ตามสมควร อย่าให้ปัญหาเรื่องเพศขบกัดจิตใจกันมากมายนัก ให้มีเวลาว่างที่เป็นอิสระ อยู่เหนือความรู้สึกเป็นเพศหญิงเพศชายกันซะบ้าง ลองไปเทียบดูง่ายๆว่าเมื่อไม่รู้สึกว่าเป็นหญิงเป็นชายนั้นสบายเท่าไร พอรู้สึกเป็นหญิงเป็นชายขึ้นมามันยุ่งยากสักเท่าไรมีเท่านี้เรื่อง นี่เอาชนะปัญหาเกี่ยวกับเพศให้ได้ ก็จะได้อะไรดีๆมากกว่าธรรมดา มากทีเดียว